สบายดีพี่น้อง มื้อนี้มาหาเห็ดเนาะมื้อนี้เนาะ มากับแม่แล้วก็แม่กีตาร์นำ นี่ ได้หลายดอกหนึ่งโอ้
อือฮึ
ดอกใหญ่แท้
จ้า โอเค เดียว
เห็นดอกเดียวนี่บ่
เฮ็ดดินเฮ็ดทานบ่เฮ็ดดินเฮ็ดละ
เฮ็ดดินเฮ็ดทานเอาเบิด
แม่นบ่เฮ็ดดินหั่น ดินแน่เนาะ ใช่บ่ ดอกหนึ่งเงินเนาะ
มันเปื่อยยาวนี่ตัวมัน
จะได้เปื่อยยาว เอาดอกมันแข็งเลย
เนี่ยไปเนี่ยมาเนาะพี่น้อง นี่โอ้ยบ่เห็นเนาะ เหลื่อมตาไม่ขับพี่น้อง เอาเพิ่งจะทำให้แห้ง พอให้แห้ง อุ้ย เดี๋ยวหนึ่งแต้มหนึ่งแต้มนี่นี่อยู่นี่อยู่ นี่ เบิดแล้วมันบ่ลง บ่ได้ลงเด้อเจ้า
ค่ะถือมา
นี่ดิ โอ้ทำมาขอไม่ขับนับเนาะ หาเห็ดขอไม่ขับคักหลายพี่น้อง
โอ้ยลืมให้ถือผ้า
สองแต้มแล้วไป
ต้องมีไปเรื่อยๆ ผ่าบริทือ
พอกับว่า
ตัดไหมเนาะ
อยู่ซื่อๆว่าเลยมาขอแม่งครับแม่งค่าได้พอละ
นี่ตกหมดแล้ว
ฮะมึงบ่บัดนี้ไปจักโต ลงเบิดเลย
เก็บไหมพี่น้อง
อยู่ไสแหน่เนาะ
นี่สองตัวแล้วพี่น้อง
ท้องแล้วบ่
อืม
ใช่อีกบ่
นี่อีกสองพี่น้อง
นี่เด้นี่ต้นนี้
เออเดี๋ยวตัวหนึ่ง
โอ้ก็เลยอีกใช่บ่
ปีกหักเลยพี่น้องตัวหนึ่ง
ใช่เลยบ่
ฮะ นี่แหละมันแถวนี่แหละมันตกในแถวนี้
ต้นนี้
เบิดแล้วฮะเบิดแล้ว
ก็สามตัวนี่บ่
สี่ตัวไหน
มันว่าสี่
ไม่ขับสี่ตัวไหน
แม่ไม่ค่ะ
คอยเห็นสี่ ก็ได้งานนี่มันสามและงานนั่นก็ตัวหนึ่งพอดีเป็นสี่
เดี๋ยวตัวหนึ่งนี่นี่
นี่ไป
เออตาดีเนาะ ถามอะไรก็มีไปจ้ะ
เนี่ยเอาไปเบิ่ง เดี๋ยวสี่แต้มเลยเนาะเฮ้ย
โอ้ยยังก็บ่ได้เอามา
ไป
ลืมนะลืม
คนทุ่งยางอยู่อยู่กระตา
แม่ก็ลืมมาแม่ขับ
เอา ไม่จะบอก
อือหือ เด้
แม่ก็ลืมมาแม่ขับโอ้
พอดีเป็นหกตัวเนาะได้หกแต้มแล้ว นี่ ไปเอามาเฮ็
เดี๋ยว
พวกแม่ขับก็สิได้แม่ขับนี่
ดชะโบนน้ำเฮ็ดแล้วบัดนี้ เอาไปขับก่อนแล้วบัดนี้
เนี่ยก็คักอยู่แล้วเนาะ
ไม่ขับลาอยู่แล้วแทนนี่ไป ต่อไป ได้แหละ ต้นนี้พี่บอ
เออ นี่จับต้นนี่ต้นหน่อยนี่ ตัวหนึ่งนี่
ว้ายมีเหลือตัวเดียว เห็นบ่ ฮะ
ลองไปเบิ่งก่อนคือว่า มันขับอ่ะ เออ แค่ขี้แม่นได้
เจ้าบุเบิ่งบ่ออกบ่ มันบินลง มันจะต่างกัน
คือว่าแถวนี่ ว่า
ไม่ขับมันพืชตีหน่อยนึง
คือว่าจะลงมาแทน บ่เห็น
ใช่
เจอไปสิลงมาแทนนี่แหละ
อ้าวเด้ไม่ขับพันดิ
ใช่
ไม่ก้อนหินหัน
เออนี่ดิ คือว่าลงมาแทนนี่วะ
ทายก่อนจังจับนี่จะจับก่อนจังทาย เอามาแนวๆเลย ยังไหม รอ ไปเลย
ไม่ใช่เหรอ ยังบ่ได้ไปนะ คือบ่เห็น อ๋อ
ผมวันไปแล้ว
พี่คือบ่เห็น
พูดแม่มันยังบ่ได้เนาะ
ยังก็บ่เอามา
โอ้มันเป็นขับพี่น้อง สามตัวเนาะสือกี่ตัวเลย ตุ๊บ ปึ๊บ ลงเลยสองจับเอาฮะ พูด
ก็ต้องลงข้างนี้เต้
บอมันจับอยู่เทิงหัน
ใช่
อันนี้มือจ้ะซื่อๆมือจ้ะฮะ
กัดเพิ่น
เออเออ
ยังบ่ได้ลงเบิดเด้เนาะ
อีกหนึ่งตัว
แจ้งเอาซะ
อีกหนึ่งตัวนี่เจ็บแน่ๆนี่
อืม
โอ้ยดาดไป ไม่ใหญ่แกงอย่ามันไปเลย อย่ามันกันแห้งผล โอ้ยบุถึง ขั้นแห้งนี่เดียว
แม่หมดขั้นมันขั้นใด
นี่แม่เฮ็ดเฮ็ดไหมสองดอกนี่
เฮ็ดปงบ่
เฮ็ดยังบ่จัก นี่
แม่ใช่แหละ
นี่
ลงน้ำ
กระตกน้ำเลย
แกงเอา มันดีแกงเอาซะบ่ต้องทับมันละ
นี่เห็นดีเลยให้แกงเอา
ตัวทอง หันกระทอง
ขั้นได้พี่น้อง
นี่นี่มันคบกันกระทอง
หมดขั้นกิน ขั้นกัด
เอาตัวอย่างมาเลย
มันขี่กันทำ
ใส่
พี่มันขี่กันนี่กระทอง
นี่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 เอาสองนี่ก่อน
หันกระขี่กันสอง
ก็เรียกว่าเอาสองกระโต๊ะมันต่ำๆก่อนไหมใช่ต่ำๆ
นี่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 มันสีมาพี่ลูก เห็นบอกอันนี้
โอ้ยไรแล้ว ตัวมันต่ำอ่ะ อันนี้สามได้นี่
สามหมอสาม
สามนี่
หมดขั้นได้มันกัดเนี่ยนะ
ว้ายขั้นดิ อืมเดี๋ยว
ขั้นได้เนี่ย
อืมขั้นหมดพี่
เดี๋ยว
ต้นเดียวสิบโตเลย โอ้ตัว
หาเฮ็ดแต่แนวดิ
หาเห็ดทำอะไรไหมครับ เห็ดเพิ่นนี่แต่ดอก น้อยๆ <laughs> หน่อยโพดเห็ด <laughs> ไปแม่ไป ไปต่อ ขั้นมาถีบเดี๋ยวนี้ ต้นโตข่อยแดงปืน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 ไปผู้ โอ้ย โผดโผดเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ ขัดเลยพี่น้องเอ้ย มาหอนนี่เลยเมื่ออะไรก็พี่น้อง หาต่อบ่ได้แล้ว
ขั้นแห้ง
ขั้นแห้งขั้นแห้ง อุ้ยเจ็บเลย โอ้ ใช่เลย ขั้นแห้งผุดดุม เต็มประตูแดงแดงแดง อ่ะท้าทายเลยมานำ โอ้ ได้เบิดเลย บูว่าอีหยังกัดอีหยังกินน้ำเกี้ยงบ่ โอ้ยมันที่ไปตุ่มผู้ทั้งหลังอยู่ ปืนอยู่ผู้
ข้างมันที่มันหลาย
ทั้งขาแห่งลาย
ไม่สวงค่ะ
อู้ โอ้ย ขั้นเลยพี่น้องเมื่อเมื่อก่อนเฮ็ดกระไดอยู่คั่นแหละกันเล็กกระตาคั่นแหละประมาณนั้นแหละ
ได้ดอกเถาๆ
ก็ไม่ขับคั่นแหละเนาะ ไม่ขับเท่าไหร่ก็จังโตไม่ขับ
ประมาณสาวปลาย
ประมาณสามปลายตัว เมเมได้ก็ยังเก็บอยู่เฮ็ด คลิปนี้คลิปนี้ก็สิสิได้เอาจบลงเอาซ้ำนี่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ บ่ไหวบ่ไหวคันบ่ทิ่ม ไป จบเนาะ